สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ มาชมข่าวในท้องถิ่นจังหวัดอำนาจเจริญ กับคุณประวัติ นิธิเตชะยศกุลครับ ผู้สื่อข่าวประจำจังหวัดอำนาจเจริญครับ จะพาท่านผู้ชมไปชมค่ำคืนแห่งความสุขของครอบครัวพูลเชื้อนี่ครับ ครอบครัวพูลเชื้อ โดยมีครับท่านสมศักดิ์ พูลเชื้อกะได้กล่าวขอบพระคุณทุกท่านครับ ญาติพี่น้องครับ ได้มาตุ้มมาโฮมและแขกท่านผู้มีเกียรติครับ มาแสดงความยินดีผูกแขนให้ครับลูกชายหัวแก้วหัวแหวนครับ ก่อนจะเข้ารับราชการครับ ประเพณีทางอีสานบ้านเฮา เพื่อเป็นสิริมงคลครับ ค่ำคืนแห่งความสุขนี่ครับท่านผู้ชมครับ ปี 2567 ครับ ณ บ้านพูลเชื้อ เพิ่นก็ได้กล่าวขอบพระคุณทุกท่านที่มาเป็นกำลังใจ มาผูกแขน มาแสดงความยินดี บางท่านก็ครับมีดอกไม้มามอบเป็นกำลังใจ บางท่านครับร้องรำทำเพลงให้เป็นกำลังใจครับ มาฟังครับ
ว่าที่ ผอ.โรงเรียนบอบูนะฮะ ว่าที่ ผอ.โรงเรียนบอบูนะฮะ
คนมาแขดมีหลายหลาย
บอบูโปโล ขออนุญาตประกาศให้เพื่อนเลยนะครับ ว่าที่ ผอ.โรงเรียนอนุบอบูโปโลนะครับ อธิวัฒน์ คำจรครับ
ขอหางเครื่องหน่อยนะคะ
ใครฟ้อนขอให้ถูกรางวัลที่ 1 งวดต่อไปนะครับ ใครย้อนรางวัลที่ 2 นะครับ ใครกระดิกนิ้วรางวัลที่ 3
บอกกะคิดต่อแต่ก็แอบรออ้ายอยู่ห่างๆ ใจมีความหวังในแต่ละครั้งที่อ้ายทักหา ทักมาเทื่อหนึ่งคุยแล้วก็หายไปหลายเวลา ป่านนั้นน้องก็ยังอุตส่าห์แอบรักแอบรอแฟนของเธอ ทางเลือกของเพิ่นอาจมีเกินสองสามสี่ห้า ทางกำทางน้องนี่นะ ปีนไปหาก็มีแต่เพิ่น ได้แต่จอบอนจอบอนจอบอนทำหัวเหลือเกิน วันนี้เฮาเป็นแฟนกันหรือสิเอิ้นได้แค่คน
ขอบคุณนะ หางเครื่องระพีพัฒน์และทีมงานนะจ๊ะ นะจ๊ะ
น้ำโขงมันเววา สาวคงเสียมือนี้คนรักลา ยืนหาเปิดแหงลาลอย ไม่จอยบ่สมรอคงท่า คำสัญญาบ่มีความหมายสักหน่อย ว่าสิฮักจังภาพเขียนสีบ่ลงคอย ตัวให้ของน้ำตาย้อย วิวเห็นหาแสงขึ้นงามเด่นเห็นแล้วว่าเจ้ามันเราใจนัดน้องไว้มีใบควงแขนเพิ่นมาแฟนวานกันเรื่องราคนคอยทาน้ำตาย่อยลังคิดว่าลงผสมนอหากแท้ ตะวันแดงโหรักวันใหม่หากเต็มสดใส หมอกไหล งามตา มีคนยืนเดียวได้เมื่อนี้ฮักไทยถ้าดูก็เป็น ใจบ่มันคือสีแต่งหาทำไมมักหนาง่ายแท้นอ ใจอาย หมดความหมายคือบอกคือแพ้ความหักปวดแท้มันลาลอยทั้งใจ ภาพเขียนสีสามพันสี่บ่ลืมขาด แต่ใจคนบ่ทันโดนก็เปลี่ยนไปจนคิ้วโค้งกันแล้วไทยน้ำตาไหลลงยาวยาว ลมหนาวต้องหัวใจตึงลมหนาวต้องหัวใจตึงความคิดถึงก็ดึงอายบ่อยู่ทั้งผู้มันปวดเจ้าเจ้าหนาวหอนจึงใช้กันคนกอดกันให้โลกเป็นหูยืนเคียงคู่เซลฟี่บันทางอายใจดำทั้งทำลงได้ คนเห็นค่าป่าใจ เจ็บหลาย